เชิญสิงห์ฮะตรงกลางนี่ตรงกลางเลยก็ได้สิงห์อ่านะครับตรงกลางเลยนะครับ
ครับ
ต้องต้องคุยกับสิงห์หน่อยนึงนะครับให้ทักทายสื่อมวลชนนะพี่ๆนักข่าวหน่อยวันนี้
สวัสดีครับผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆสื่อเลยนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ท็อปแล้วก็พี่ๆศิลปินทุกๆท่านเลยบนเวทีนะฮะทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องก็มีความยินดีมากนะพี่ที่ได้มาร่วมโปรเจกต์ใหญ่ของท็อปไลน์นะฮะโอ้โหได้ยินว่าเวทีเป็นร้อยเมตรเลยนะครับก็ ตั้งแต่ หกโมงเย็นใช่ไหมนายจนถึงเช้า โอ้โห คือใครที่ชอบเต้นชอบโดดเนี่ยสายหมอลำเนี่ยต้องไปงานเนี้ยแล้วก็ยังมีนุ๊กปายก็จะไปร่วมด้วยนะครับในงานนี้ เอฟ ซี นุ๊กปายก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ
แล้วพี่ท็อปไม่อยากจะถามหน่อยเลยอ่ะเดี๋ยวนุ๊กปายเนี่ยจะมีอะไรมาโชว์เพราะว่าทุกคนแต่ละโชว์เนี่ยคือแต่คนมีอัตลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของความสนุกความมันความแบบโอ้โหจะแบบว่าซิ่งเสดิร์ดกันไปแล้วว่าเป็นหมอลำซิ่งกันอะนะครับนุ๊กปายเนี่ยจะซิ่งอะไรกับเขาบ้างครับบนเวทียักษ์เฟสติวัลเนี่ยครับ
จริงๆนุ๊กเองคือเป็นทางของเขาอยู่แล้วนะฮะในสายลูกทุ่งอินดี้หมอลำน้องก็ คือเขาก็ร้องอยู่แล้วบนเวทีคิดว่าน่าจะมีสคริปต์โชว์พิเศษเพิ่มเติมไปส่วนปายก็จะออกแนวป๊อปสตริงนิดนึงแต่ว่า ก็ไปด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูบนเวทีดีกว่าว่าที่เวทีใหญ่อะ เดือนมีนานุ๊กปายจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมาพิเศษเซอร์ไพรส์พี่พี เอฟ ซี ที่หน้างาน
นี่นะก็ต้องมีอะไรแบบว่าไม่เหมือนกับเวทีปกติธรรมดาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อาจจะต้องปรับเพิ่มสคริปต์ที่แปลกใหม่เพิ่มเติมจากพี่ท็อปครับ
นี่ นะครับนะแล้วก็แน่นอนว่าทุกเวทีไม่เคยทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะเวทีใหญ่ๆแบบนี้ศิลปินแบบโอ้โหเกือบร้อยชีวิตนะครับและนุ๊กปายก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับสิงห์เองก็ถือได้ว่าเป็นค่ายพันธมิตรกันกับทางท็อปไลน์ด้วยเช่นเดียวกันร่วมงานกันมาหลายๆโปรเจกต์เลย
ใช่ครับพี่ท็อปก็ ตั้งแต่ก่อนโควิด
ครับ
ก็มีสังกัดอีก unit หนึ่งที่ร่วมกับท็อปไลน์ก็คือ เอฟ พี Music นะฮะก็ผลิตศิลปินแนวลูกทุ่ง อินดี้ออกมานะฮะเพื่อประดับค่ายแล้วก็เป็น partner กันกับท็อปไลน์ครับ
ครับอ่าแน่นอนที่สุดนะฮะหลายๆคนบอกอ่ะทำไมมีท็อปไลน์แล้วจะมีสิงห์โผล่มาเพราะว่าเขาเป็นค่ายพันธมิตรกันแล้วก็ทำธุรกิจค่ายเพลงร่วมกันในบางส่วนด้วยเช่นเดียวกันกับทางค่ายสิงห์นะครับแน่นอนที่สุดนะฮะ